งานเปลี่ยนแปลงครับ <coughs> งานเปลี่ยนแปลงจาก งานคุยครั้งแรก ไอ้ช่องที่เราเห็นนี่คือเขาจะปิด จะปิดแล้วนะ คือจะทำปิด ปิดช่องประตูนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเปิด เปิดด้านข้างครับ ห้องนี้ก็จะเป็นห้อง ที่เราจะต้องปิด ให้เป็นห้องไป นี่ครับ ถึงก็จะมาเปิด ก็เปลี่ยนมาเปิดประตูด้านข้างกันนะ นี่ครับมาเปิดช่องนี้ มีงานเปลี่ยนแปลงกัน มันธรรมดาครับงานก่อสร้าง สิ่งใดเป็นอย่างไรจัดการมันเปลี่ยนแปลงกันได้ เจ้าของก็เปลี่ยนแปลง คือห้องห้องนี้ จะมาเข้าทางนี้ด้านข้างแทนครับ เนี่ย จากแต่ก่อนคือ เขาเป็นเจ้าของ เดียวกัน เนี่ย จะมาเข้าทางนี้แทน ห้องนี้ปิดแยกส่วนไหมครับ ก็ ให้มาเข้าเป็นเป็นคีย์การ์ดประตูเป็นคีย์การ์ดตรงนี้ เรามาจอกัน จอจ่องประตูนี้เราปั๊บ มาเป็นห้องนอนนึง เนี่ย จอเลยนะครับผม ถ้าเลือดส่วนตรงนี้จะปิด จะปิดตาย เข้าหลังนี้แทน โอเคนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลง งาน จากที่ได้ดำเนินการไปแล้ว งานก่อสร้างสิ่งใดก็ย่อมเปลี่ยนแปลงได้อยู่เสมอครับผม โอเคนะครับ